ทางฝั่งสามีก็เลยฟ้องอาญาศาลก็เลยรับฟ้องค่ะอาจารย์ ก็เลยต้องประกันตัว แล้วก็เลยทั้งหมดทั้งมวลที่คุยกันมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ทางฝั่งสามีก็เลยถือไพ่เหนือกว่า
เออ
นะคะ แล้วคดีแรกที่ฟ้องขอแบ่งทรัพย์สินใช่ไหมคะ
อืม
ศาลก็เลยตัดสินว่า ให้แบ่งทรัพย์สินคนละครึ่ง ส่วนหนี้สินก็ให้แบ่งคนละครึ่ง
อันนี้ศาลแบ่งให้เลยเหรอ
ใช่ตัดสินค่ะอาจารย์ ทรัพย์สินแบ่งคนละครึ่งหนี้สินแบ่งคนละครึ่ง แม้คุณจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตาม
อืม
แม้ทรัพย์สินนั้นจะติดหนี้ก็ตามก็ขอให้แบ่งคนละครึ่ง
ครับ
ประเด็นทางฝั่งของฝั่งภรรยาเองก็อาจจะเตรียมเอกสารขึ้นศาลได้ไม่ถูกต้องแล้วไม่ครบถ้วนด้วย
อืม
ทั้งฝั่งในเรื่องของการชี้แจงบรรดาหนี้สินฝั่งการทำงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบิกความเป็นแค่เพียงบุคคลอย่างเดียวไม่ได้เอาเอกสารไปเลยที่ support แบบว่าที่น่าเชื่อถือทางฝั่งเอกสารเนาะทำให้ศาลเองก็มองจากพยานหลักฐานเอกสารที่ได้รับในศาลแล้วก็ตัดสินว่าแบ่งคนละครึ่งเลย
ครับ
นะคะ แล้วคดีในเรื่องของเขาฟ้องกลับเรื่องหมิ่นประมาทน่ะ ก็เป็นศาลก็รับฟ้องด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะแบบว่า เดินหน้าไปเนี่ยก็โอ้โหโอกาสแพ้ที่มีค่อนข้างสูงนำมาสู่ของการต้องไกล่เกลี่ยกัน
ก็คือสรุปแล้วภรรยายอมไกล่เกลี่ยนะเอาตอนจบเลยแล้วกัน ภรรยาที่ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นต่ออยู่ตอนหลังๆเป็นรองสามีก็เลยฟ้องกลับสองคดีถูกไหม
ตอนแรกจะไม่ยอมไกล่เกลี่ยจะเดินหน้าต่อ
เออ
ตอนนั้นอาจารย์เจี๊ยบเป็นบัญชีอยู่ก็ได้ลูกมาคุยด้วย
อืม
แล้วก็ตัว ญาติก็มาคุยด้วยนะคะก็บอกว่าให้อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยช่วยคุยกับทางฝ่ายผู้หญิงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ฝ่ายผู้ชายด้วย เพราะรู้จักกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ก็เลยคุยว่าโหอย่าเดินหน้าคดีต่อกันเลยทั้งสองฝ่ายขอให้ไกล่เกลี่ยเถอะ
อืมอืม
อะไรที่ยอมกันได้ก็ยอมกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ท้ายที่สุดก็เลยมานัดวันที่จะไกล่เกลี่ยกัน แล้วก็ถอนฟ้องต่อกันทุกคดี